ตำนาน เอ็ดเวิร์ด มอร์เดรก บุรุษสองหน้าที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ็ดเวิร์ด มอร์เดรก เขาคือบุรุษหนุ่มชาวอังกฤษที่มีสองหน้าในกระโหลกเดียวกัน ซึ่งเรื่องราวของเขานั้นโด่งดังเป็นอย่างมากในช่วงศตวรรษที่ 19 ข้อมูลส่วนตัวของบุรุษสองหน้าผู้นี้มีไม่มากนัก แต่ว่ากันว่าเขาเกิดมาในตระกูลของผู้สืบทอดบรรดาศักดิ์จากชนชั้นสูงของอังกฤษในช่วงกลางของศตวรรษที่ 19 เขาเป็นชายหนุ่มที่มีหน้าตาบุคลิกดี มีฐานะชาติตระกูลที่สูงส่ง มีความร่ำรวยมั่งคั่ง และตัวเขาเองก็ยังเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย ซึ่งจากภาพลักษณ์ภายนอกนั้น เขาคือบุรุษหนุ่มที่เกิดมาโชคดีและน่าอิจฉาที่สุดคนหนึ่ง แต่ในความเป็นจริงแล้ว การที่ต้องเกิดมาเป็นคนมีสองหน้านั้น ทำให้เขาต้องจมปลักอยู่กับความทุกข์ทรมานไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต มอร์เดรกเรียกใบหน้าที่สองของเขาว่า หน้าปีศาจ เพราะมันมีความรู้สึกนึกคิดและมีอารมณ์เป็นของตัวเอง โดยใบหน้าที่สองของมอร์เดรกนั้น สามารถแสดงอารมณ์ได้ไม่ว่าจะเป็นการหัวเราะ ร้องไห้ หรือกระทั่งหลั่งน้ำตา เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะส่งเสียงออกมาได้เท่านั้นเอง แต่เสียงและความคิดของใบหน้าที่สองนั้น จะดังกึกก้องอยู่ในหัวของมอร์เดรกตลอดเวลา ซึ่งส่วนมากก็มักจะเป็นเสียงของความคิดในด้านที่ชั่วร้าย มอร์เดรกบอกว่าความคิดของหน้าปีศาจนั้น ส่วนใหญ่จะตรงกันข้ามกับความคิดของเขาอยู่เสมอ มอร์เดรกได้เคยบอกเล่าให้แพทย์ฟังว่า เมื่อถึงเวลาในยามค่ำคืนของทุกคืน ใบหน้าปีศาจก็จะเริ่มส่งเสียงกระซิบให้เขาได้ยินถึงเรื่องราวของนรก และบาปของมนุษย์ต่างๆนานา ด้วยเสียงและสำเนียงอันน่าสะพรึงกลัว ที่ฟังคล้ายกับเสียงของเหล่าปีศาจซาตาน เขาแทบจะไม่สามารถหลับตาลงได้ เพราะเสียงกระซิบอันน่ารำคาญของใบหน้าปีศาจนั้น คอยพูดพร่ำดังกึกก้องอยู่ในหัวของเขาไม่ยอมหยุด หลายครั้งที่มอร์เดรกได้ขอร้องให้แพทย์ช่วยทำการผ่าตัดเอาใบหน้าปีศาจนี้ออกไปให้พ้นจากชีวิตของเขา แต่ทว่าไม่มีแพทย์คนไหนเลยที่จะกล้าลงมือผ่าตัดให้ เพราะโอกาสที่มอร์เดรกจะรอดชีวิตจากการผ่าตัดได้นั้น แทบจะไม่มีทางเป็นไปได้เลย แต่ไม่ว่าจะอย่างไร มอร์เดรกก็ยังคงยืนยันอยู่เช่นเดิมว่า เขาต้องการที่จะเอาใบหน้าปีศาจนี้ออกไปจากชีวิตให้ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะต้องตายก็ตาม การปฏิเสธของแพทย์ทุกคนทำให้มอร์เดรกรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก จนกระทั่งทำให้เขามีอาการของโรคซึมเศร้า มอร์เดรกเริ่มมีพฤติกรรมปลีกตัวออกห่างจากสังคมและคนรอบข้าง จนกระทั่งในที่สุด เขาก็ได้ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลงด้วยการกินยาพิษฆ่าตัวตาย ในวัยเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้น แม้ว่าเหตุการณ์เรื่องเล่านี้จะเป็นเรื่องที่ได้ถูกเล่าขานกันมานานตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงในยุคปัจจุบัน แต่น่าแปลกที่ไม่มีหลักฐานใดๆสำหรับที่จะนำมาใช้ยืนยันเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงของบุรุษหนุ่มผู้นี้ ครั้งหนึ่งเรื่องราวของเขาได้เคยถูกนำไปเขียนเป็นบทเพลงของทอมเวสในอัลบั้มอลิสอีกด้วย ในทางการแพทย์ปัจจุบันนั้นเชื่อกันว่ามอร์เดรกน่าจะป่วยเป็นโรคไดโปรโซปุส ซึ่งเป็นภาษากรีกละตินที่มีความหมายว่าคนสองหน้า โรคไดโปรโซปุสเป็นโรคที่พบได้ยาก และมีสาเหตุมาจากความบกพร่องทางพันธุกรรมตั้งแต่กำเนิด ซึ่งจะแตกต่างไปจากโรคโพลีเซฟฟาลีที่เกิดขึ้นกับคนและสัตว์ที่มีสองหัว เนื่องจากโรคไดโปรโซปุสนั้นจะเกิดขึ้นกับอวัยวะเฉพาะส่วนเท่านั้น เช่น กรณีที่ผู้ป่วยจะมีจมูกหรือมีหูเพิ่มขึ้นมามากกว่าคนปกติทั่วไป แต่สำหรับกรณีที่มีใบหน้าเพิ่มขึ้นมา เหมือนกับกรณีของมอร์เดรกนั้นนับได้ว่าเป็นกรณีพิเศษที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากมากๆ อย่างไรก็ตาม เรื่องราวความผิดปกติของมอร์เดรกนั้นก็ได้ถูกเขียนบรรยายเอาไว้ในหนังสือเรื่องอาการผิดปกติและโรคประหลาดทางการแพทย์ในปี 1900 โดยจอร์จ เอ็ม โกล และในหนังสือเล่มนี้จอร์จ เอ็ม โกลก็ยังได้วาดภาพอันน่าขนพองสยองเกล้าของเด็กหนุ่มเอ็ดเวิร์ด มอร์เดรกเอาไว้ด้วย